เราเหมือนกันนะครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะฮะ ก็จะมีไฟให้น่าจะจำกัดเวลานิดนึงนะครับ ใครที่มาจุดนี้ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ส่องสว่างมาด้วยนะครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่มาก็ ใช้บริการได้ มี รองรับนักท่องเที่ยว อยู่ประมาณ 4-6 ห้องนะครับ โดยประมาณนะครับ ห้องน้ำผู้พิการก็อยู่ด้านหน้านี่เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศจุดชมวิวซุยถังนะครับ เราขึ้นไปดู อีกฝั่งหนึ่ง เป็นไฮไลท์ของเช้าวันนี้ที่ตั้งใจมา ตรงจุดชมวิวซุยถังก็คือ พาไปชมทะเลหมอก ตามมาเลยครับ เรา อยู่บริเวณจุดชมวิวซุยถังนะครับ ทางด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยฮะถนนเส้นนี้วิ่งมาจากอำเภอเชียงดาวนะครับ ผ่านหมู่บ้านอรุโณทัยนะครับ ตรงมาก็จะเจอ หมู่บ้านสินชัย ผ่านหมู่บ้านสินชัยก็ไปเจอหมู่บ้านสันติวนา แล้วก็ผ่านหมู่บ้านผาแดง ไอ้ตรงหมู่บ้านผาแดงเนี่ยฮะที่สามารถ พัก มีห้องพักให้บริการนะครับ มีโฮมสเตย์ ซึ่งห่างจาก ดอย Angkhang ประมาณ เกือบๆ20 กว่ากิโลนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางจาก บ้านผาแดงเนี่ยมา Angkhang ก็ใช้ระยะ เวลาประมาณ 20-30 นาทีก็อยู่ที่คนขับอีกทีนะครับ ว่า จะ ถนัดกับถนนเส้นนี้หรือไม่นะครับ ทีนี้ไฮไลท์ของเราจะอยู่ทางด้านขวามือนะฮะกล้องกำลังจะแพนไปเห็นไหมฮะนี่คือ ทะเลหมอกนะฮะจุดชมวิวซุยถัง ตรงนี้ทางอุทยานกำลังทำระเบียงให้นักท่องเที่ยว ชมบรรยากาศยามเช้า ของที่นี่นะฮะ ยังไม่เสร็จ บรรยากาศก็เลยจะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสร้างเสร็จรับรองว่าสวยแน่นอนนะครับ นี่คือบรรยากาศทะเลหมอก ยามเช้าจุดชมวิวซุยถังนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย วิวสวยภูเขาสวยครับ แสงอ่อนๆ กำลังมาพอดีเลยนะครับ ใครที่มาตรงจุดนี้นะครับ สามารถที่จะ ชมบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าอย่างเงี้ย เกือบทุกวันเลยนะครับ สำหรับช่วงหน้าหนาว เพราะว่าโซนนี้จะมีความชื้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็เลยทำให้แอ่งตรงเนี้ยมีทะเลหมอกเกือบทุกวันนะครับ ถ้าเทียบกับฝั่งทางด้าน ไร่ชาไร่สตรอเบอรี่นะครับ ช่วงนี้ฝั่งโน้นจะไม่ค่อยมีละ เพราะว่าอากาศเริ่มแห้งแล้วนะครับ ตรงม่อนสนยิ่งไม่มีใหญ่เลย ยกเว้นว่า ช่วงต่อจากนี้ไปจะมีฝนลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับ กินบรรยากาศกันยาวๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศเช้าวันนี้ วันนี้แอด ตื่นแต่เช้านะฮะเพื่อที่จะมุ่งหน้า มา ตรงบริเวณจุด ชมวิวซุยถังเพื่อจะเก็บบรรยากาศนะทะเลหมอกยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่จุดชมวิวซุยถังให้ ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เพจเช้านี้ที่ Angkhang ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป รีวิวจุดไหนต่อเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นบรรยากาศที่จุดชมวิวม่อนสนนะครับ เพราะว่า น่าจะไป ดูบรรยากาศร้านอาหารที่มาเปิดเพิ่มขึ้นนะครับว่า อัปเดตเลยว่ามันมีร้านอะไรบ้างนะฮะที่แน่ๆก็มี สุกี้ยูนานนะครับเปิดแน่นอนเจ้าเก่าเจ้าเดิมจาก ตรงบริเวณด้านหน้าสถานีเกษตร Angkhang ที่เคยเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวนะครับส่วนจุดนี้นะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงเนาะก็เลยยังค่อนข้างที่จะไม่เรียบร้อยยังไม่สวยงามนะครับแต่บรรยากาศกับ วิวสวยเหมือนเดิมนะครับที่เพิ่มเติมคือการจัดการบริหารที่น่าจะดีขึ้นนะครับ โอเคเช้าวันนี้ก็ บรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวเส้นทางจากจุดชมวิวซุยถังนะครับไปจัง ลานกลางเต็นท์ม่อนสนนะครับ นะฮะเราก็จะตรงไปด้านหน้านี้นะครับ มุ่งหน้าไปยังดอย Angkhang นะครับซึ่งดอย Angkhang ก็จะอยู่ตรงบริเวณโน่นฮะยอดเขาแหลมๆที่อยู่ฝั่งด้าน หน้าเรานู่นเลยนะครับ นั่นคือดอย Angkhang แล้วก็ตรงยอดแหลมๆตรงนั้นอ่ะถัดลงมานิดนึงก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ดอย Angkhang ม่อนสนนะครับเดี๋ยวเรา ใช้เส้นทางนี้นะครับเพื่อมุ่งหน้าไปยัง ดอย Angkhang กันนะครับส่วนด้านหลังก็วิ่งมาจาก เชียงดาวนะครับผ่านหมู่บ้านรุ่งไทย บ้านสินชัยสันติวนาแล้วก็ผาแดงทะลุมาดอย Angkhang นะครับตามต่อกันได้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปยังดอย Angkhang นะครับระยะทาง จากที่ไปก็ราวๆประมาณ10 กว่ากิโลเมตรโดยประมาณนะครับ เส้นทางเส้นนี้ก็วิ่งลัดเลาะมาจาก เชียงดาวนะครับผ่านหมู่บ้านอารุโนไทย เข้ามาที่บ้าน สินชัยบ้านสันติวนาแล้วก็ทะลุมาที่ บ้านผาแดงนะครับแล้วก็ เดินทางมาอีกนิดนึงก็จะเข้าสู่เขตของดอย Angkhang ผ่านบริเวณจุดนี้ครับจุดที่เราผ่านมาเมื่อกี้คือจุด ชมวิวซุยถังนะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปถนนเส้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ถนนค่อนข้างที่แคบนิดนึงนะครับวิ่งด้วยความระมัดระวังนิดนึงแต่ความชันจะชันน้อยกว่าทางเส้น1249นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เช้าๆขับรถก็จะ สบายๆหน่อย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศยาวๆเลยนะครับว่าเส้นทางนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ถนนค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะครับ ใช้เส้นทางนี้ก็ขอใช้ความระมัดระวังนิดนึง แล้วก็ หลุม ของผิวถนนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถ ใช้งานได้ปกติ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทางหลวงเขาก็มาดูแลให้ตลอดทุก ทั้งเส้น นี้ตลอดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับแต่ก็จะพอมีบ้างถ้าอยากจะขับรถ แบบไม่มีหลุมเลยนะฮะแนะนำให้ใช้เส้น 1249 นะครับ จาก วิ่งเข้าตัวอำเภอชัยปราการผ่าน อำเภอชัยปราการมานิดนึงก็เลี้ยวเข้าตรง บริเวณวัดหาดสำราญนะครับ แล้วก็ตรงขึ้น Angkhang เลย ชมบรรยากาศกัน ยาวๆระหว่าง ทางกลับไปยังที่ทำงานของผมเองนะครับ เช้านี้มาคนเดียว เลยไม่มีใคร คุยเป็นเพื่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นเช้าวันหยุด แต่ถนนเส้นนี้สวยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ฮะ วิวสองข้างทางจะเป็น วิวที่ค่อนข้างที่จะ อลังการพอสมควรครับ ใครที่มาเส้นทางนี้ก็จะขับง่ายหน่อย จะไม่ค่อย เจอ ช่วงเขาที่ชันมากนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ นักท่องเที่ยวก็ มีเรื่อยๆ เช้านี้ก็พากันมาดูตรง บริเวณจุดชมวิวซุยถังนะครับ เพราะว่า วันนี้น่าจะเป็นจุดเดียวที่มีทะเลหมอกให้ชมครับ ก็เลย มีนักท่องเที่ยวขับรถย้อนกลับเข้ามาดูค่อนข้าง เยอะพอสมควรครับ ระหว่างเมื่อกี้ นี่คือเส้นทางนะครับที่เรา จะวิ่ง ไปยังดอย Angkhang นะครับ บางช่วงก็หลุม เยอะหน่อยเนาะ ถนนเส้นนี้มันเป็นถนนที่ เมื่อก่อนมันเป็นเส้นยุทธศาสตร์นะฮะเป็นเส้นของทหาร เลยทำให้คุณภาพของผิวถนนค่อนข้างจะ มีปัญหานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้ครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ กรมทางหลวงเขาก็มาดูแลตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ดอย Angkhang นะฮะตามป้ายนะครับ 12 กิโลเมตรนะครับ จากจุดนี้ ก็จากดอย Angkhang มาซุยถังก็ประมาณ 15 กิโลโดยประมาณ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางก็ มันแคบเนาะถนนมันก็เลยทำให้ใช้เวลาประมาณเกือบ 20 นาทีนะฮะ โดยประมาณใครที่มาก็ เผื่อเวลานิดนึงนะครับ ถ้าจะมาเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นก็ควรออกจากที่พักมาเช้านิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าก็ ประมาณ 7 โมงเช้าก็ทันอยู่ แต่อาจจะไม่สวยเท่ามาตั้งแต่เช้าครับ แนะนำมาที่ Angkhang ต้องตื่นแต่เช้าครับใครตื่นสายพลาด จุดสวยๆสำคัญสำคัญของดอย Angkhang ไปแบบ Angkhang มีมุมอย่างนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ยฮะแต่พยายามที่จะเอาบรรยากาศนะครับ มุมสวยๆของ Angkhang นะฮะเอามาให้กับแฟนเพจได้รับชม เพื่อที่จะมาละจะได้รู้ว่าบน Angkhang เนี่ยมันมีจุดสวยๆหลายจุดมากนะครับ ที่บางคนมาแล้วยังไม่เคย แล้วก็ไม่รู้ว่ามีจุดนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับ จะพยายามเก็บข้อมูลให้มากที่สุดนะครับสำหรับดอย Angkhang ของที่นี่หวังว่าทุกคนคงจะถูกใจแล้วก็อยากจะติดตามช่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางผมด้วยแล้วก็ในการทำช่องต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเขตบริเวณของดอย Angkhang แล้วนะครับ แยกด้านหน้าของเราที่เห็นด้านหน้านี้นะฮะถ้าตรงไปเราก็จะเข้าหมู่บ้านหลวงนะครับ สามารถทะลุไปยังสถานีเกษตรหลวง Angkhang ได้นะครับ แต่ตรงนี้จะผ่านหมู่บ้านแต่ถ้าเลี้ยวขวาขึ้นไปนะฮะทางด้านขวาของเราเนี่ยเราก็จะขึ้นตรงไปยังจุดชมวิวม่อนสนนะครับ จากจุดนี้ไปตรงม่อนสนก็ราวๆประมาณ 1 กิโลเมตรนะฮะระยะทางก็ขึ้นเนินผ่านจุดตรวจสามแยกดอย Angkhang นะครับ ตั้งแต่บริเวณจุดตรวจสามแยกดอย Angkhang นะฮะจนถึงม่อนสนเนี่ยสามารถแวะจอดถ่ายรูปเก็บบรรยากาศได้ตลอดเส้นทางเลยนะครับ เราใช้เส้นทางนี้ขึ้นมาเพราะว่าถนนจะโล่งหน่อยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องผ่านหมู่บ้าน แต่ถ้าอยากจะชมวิถีชีวิตของชาวบ้านหมู่บ้านหลวงว่าเป็นแบบไหนก็ขับผ่านได้ครับ โดยที่หมู่บ้านหลวงเนี่ยก็จะมีร้านขึ้นชื่ออยู่ร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าร้านข้าวซอยยูนานนะครับข้าวซอยที่ สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ และเป็นข้าวซอยสูตรน้ำใสนะฮะเส้นสดทำเอง เดี๋ยว จะ พาไปรีวิวว่าหน้าตาของข้าวซอย ของดอย Angkhang เนี่ยมันเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยว ผมจะพาไปรีวิว ให้ได้รับชมกันอีกทีว่ามัน หน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงแล้วก็ เดินทางจาก ตัว Angkhang เพื่อจะไปร้านเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ แต่วันนี้เอาบรรยากาศ ของจุดชมวิวซุยถัง อย่างเดียวไปก่อนยาวๆเลยนะครับ วันนี้เราก็นะฮะเดินทางมาถึงจุดชมวิว ของม่อนสนนะฮะก่อนถึงม่อนสนก็จะมีลานกางเต็นท์ปุยเมฆเนี่ยชื่อก็ตั้งตามลักษณะของพื้นที่นะฮะ ปุยเมฆบ้างแล้วก็ เราก็จะขับผ่านบริเวณ ร้านอาหารนะฮะจุดบริการประชาชนร้านอาหารที่รีวิวไปเมื่อคืนนะครับ ถัดจากตรงร้านอาหารก็จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ฮะ มีเต็นท์ให้เช่า เยอะฮะปีนี้ รองรับได้เยอะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เช้านี้ ที่ม่อนสนนะครับบรรยากาศประมาณนี้เลย โอเค สำหรับ เช้าวันนี้ก็ เก็บบรรยากาศ <coughs> ทั้งหมดมาให้รับชมกันประมาณนี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้านะครับคลิปหน้า จะพาไปชม จุดไหนต่อนะฮะรอติดตามกันอีกทีนะครับ ว่าแอดจะพาไปชมที่ไหนบ้างนะครับ บรรยากาศดอย Angkhang มีให้ชมทุกวัน แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะฮะใครมาช่วงไหนก็จะเจอ บรรยากาศแตกต่างกันไป มาเดือนธันวาพฤศจิกานะฮะก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง มาเดือนมกราก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง Angkhang เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ที่แน่ๆที่กำลังจะ มาอวดโฉมให้เราได้ชมกันก็เจ้าซากุระญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้บานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ คิดว่า ตั้งแต่กลางเดือน ธันวาคมเป็นต้นไปนะฮะ ก็จะได้ชมความสวยงามของเจ้าดอกซากุระญี่ปุ่นที่ปลูกอยู่ในสถานีเกษตรหลวง Angkhang ของเราเนี่ย แบบบานทั้งต้นให้ชมแน่นอนครับผม ใครมี plan ว่าจะมาท่องเที่ยวดอย Angkhang อยากจะเจอ บรรยากาศทะเลหมอกนะฮะอยากจะเจอ บรรยากาศดอกซากุระบานนะครับ ก็ plan กันได้แล้วนะครับ สวยสุดคิดว่าน่าจะประมาณสิ้นปีถึงกลางเดือนมกรา ดอย Angkhang จะเป็นสีชมพูครับ ส่วนระหว่างทางตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นซ้ายขวาเนี่ย ปีนี้ยังไม่บานนะครับสำหรับนางพญาเสือโคร่งนะฮะ ตอนนี้ใบร่วงหมดแล้วนะครับ แต่คิดว่าปีนี้อาจจะบานไม่สวย เพราะว่าต้นเขามีอายุค่อนข้างที่จะเยอะละ มันก็เลยทำให้ต้นคุณภาพของดอกของเขาเนี่ยก็อาจจะด้อยลงไป สีสันระหว่างข้างทางก่อนจะถึงตัวสถานีเกษตรหลวง Angkhang อาจจะไม่เป็นสีชมพูมากเหมือนปีเก่าๆที่ผ่านมานะครับ แต่ก็จะยังเป็นสีชมพูอยู่นะฮะ แล้วก็ต้องรอรุ่นใหม่ครับ เพราะว่าเมื่อประมาณเดือนกรกฎาที่ผ่านมานะฮะ เราก็ได้ทำการปลูกต้นนางพญาเสือโคร่งฮะ ระหว่างจากตั้งแต่ลานกางเต็นท์เดิมของสถานีเกษตรหลวง Angkhang จนถึงบริเวณจุดกางเต็นท์ม่อนสนนะครับ ปลูกเพิ่มให้แล้วนะฮะ รอระยะเวลาอีกนิดนึง อย่างน้อยต้องให้เขาโตประมาณ 5-6 ปีนะฮะ เขาถึงจะเริ่มมีดอกให้เราชมนะฮะ บริเวณตรงนี้ก็เนินยาวบ้านหลวง โซนนี้ก็จะเป็นโซนอุโมงค์ซากุระนะครับ โซนนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สวย ยังมีต้นซากุระที่โค้งหากันอยู่นะครับ บริเวณด้านหน้า ยังไม่บานครับ ยังไม่บานมุมนี้นะครับ ต้องรอครับ เพราะว่าเพิ่งทิ้งใบหมดนะครับ น่าจะบาน ผมว่าน่าจะประมาณปีหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะพักตัวของเขาเนี่ยประมาณก็เกือบๆเดือนครับ เพราะว่าเขาจะต้องแตกตาดอกก่อนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าตาดอกจะมีแล้วนะฮะ ต้องรอเวลาอีกนิดนึงนะครับ แต่ที่บานแล้วตอนนี้ก็คือจะเป็นดอกซากุระญี่ปุ่นนะครับ ที่ปลูกอยู่ในสถานีเกษตรหลวง Angkhang ตามที่เคยรีวิวไว้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องเช้านี้ที่ Angkhang นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าติดตามชมคลิปแล้ว ก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดถูกใจ กดแชร์นะครับ เพื่อจะให้ผมได้ออกไปเก็บบรรยากาศภาพสวยๆ มาให้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
And now I know my heart is a ghost town.